สวัสดีแฟนคลับนิสสันจู๊คนะครับจู๊คหนึ่งจุดหก ไฟลูกเครื่องโชว์นะครับ เช็คสแกนโค้ดได้รหัสโค้ด P ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ครับจุดระเบิดฟีฟ่าทุกสูบ พอมาเช็คคอยล์หัวเทียนหัวฉีด ปรากฏว่า หัวเทียนนะครับขันมาไม่แน่นนะครับ ทำให้มีน้ำมันเครื่อง ย้อนขึ้นมานะครับ แล้วก็เช็คหัวฉีดด้วยเครื่องเช็คหัวฉีดหัวฉีดตันนะครับแปดหัวใช้แปดหัว หัวฉีดตันฉีดไม่เท่ากันนะครับเราก็ทำกระบวนการล้าง ล้างหัวฉีดด้วยเครื่องเช็คแอดนูนำเข้าจากอังกฤษนะครับและน้ำยาล้างแท้นะครับคิดคันละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนหัวเทียนใช้เป็นของใหม่ ส่วนคอยคอยเป็นรุ่นเก่านะครับอันนี้เขาเรียกรุ่นเก่าเนี่ยฝั่งนี้นะครับรุ่นใหม่ใส่มาตัวหนึ่งนะครับรุ่นเก่าเนี่ยมีปัญหานะครับ ทางร้านจะขายเป็นรุ่นใหม่นะครับแกนรุ่นใหม่แบบนี้นะครับตัวละสี่ร้อยบาท ทางสมาชิกอยู่ต่างจังหวัดสั่งไปติดตั้งเองได้นะครับคอยตัวละสี่ร้อยหัวฉีดแบบเทสล้างงอนเสร็จแล้วนะครับมือสองญี่ปุ่นแท้แน่นอนหัวละห้าร้อยบาทนะครับ สั่งไปติดตั้งได้นะครับโทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ บางพลีสมุทรปราการนะครับหรือว่าจะเอารถเข้ามาเช็คแบบนี้นะครับจะถูกกว่า ประหยัดเงินแน่นอนมาที่ร้านเนี่ยเช็คตรงจุดมีเครื่องมือเช็คให้ดูทุกอย่างนะครับก่อนที่จะซ่อม ร้านเปิดทุกวันสวัสดีครับ